จุ๊บแจงพาทำบุญมาแล้วค่ะ วันนี้จะไปที่วัดใหม่สุประดิษฐารามหรือว่าวัดพระศรีวลีองค์ใหญ่นะคะ
ถูกใจเขาละ วันที่มีตลาดนัดพอดีข้างในค่ะ
อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมไปถึงก็เจอตลาดนัดเลยคุณแม่ปูชอบมาก ไปกับคุณแม่ปูแล้วก็พี่สุขุมนะคะ ทีนี้เวลาเดินเข้าเราเจอทางหลังวัด เราเดินเข้าทางหลังวัดมาโผล่หน้าวัดโผล่หน้าวัดจะมาเจอองค์พระศรีวลีองค์ใหญ่ให้เราได้กราบไหว้นะคะ
เนี่ยเดี๋ยว
ซึ่งท่านจะหันหน้าไปทางแม่น้ำท่าจีนนะคะ
เขายังไม่ได้เปิดรับบัตรคิวนะ
ที่นี่ผู้คนจะนิยมมากราบไหว้ขอพรพระศรีวลีองค์ใหญ่ จะทำให้ประสบความสำเร็จด้านการเงินมีโชคลาภค่ะนะคะ ไปถึงแล้วก็เขายังไม่เปิด ที่นี่จะมีพิธีขอขมากรรม ลงพระลักษณ์หน้าทอง แล้วก็สักลายมือเศรษฐี ตอนนี้ยังไม่เปิด เพราะว่าเรามาแต่เช้า เราก็มาขอพรพระศรีวลีองค์ใหญ่ก่อน พี่สุขุมแล้วก็คุณแม่ปุ๊เขาก็จะมีคำอธิษฐานให้ขอพร ตรงนี้เป็นพระสังฆจายนะคะ ก็ให้ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงตามจิตศรัทธานะคะ จากพระสังฆจายนี่น้ำมันตะเกียง 20 บาทเองค่ะ ด้านในก็จะมีพระเกจิอาจารย์อีกหลายรูปเลยนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูป แล้วก็ทางด้านนอกนี้จะมีอีกองค์หนึ่งที่สำคัญก็คือพระอุปคุตนะคะ ข้างๆพระอุปคุตจะเห็นว่ามีบาตรตั้งอยู่ด้วย เขาจะมีบาตรได้ทำบุญอาหารน้องแมว ที่นี่จะมีน้องแมวน้องหมาเยอะอยู่นะคะ แล้วก็
แม่ไปนั่งข้างในดีกว่าไหม
ตรงนี้เป็นใบเซียมซี พี่สุขุมก็เสี่ยงเซียมซีค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ
เดี๋ยวเตรียมเงินไว้คนละ100 นะคะ
ตรงวัดใหม่สุประดิษฐารามเขาทำเป็นบอร์ดเลยค่ะ ว่าใครจะทำบุญแล้วก็ไหว้พระตรงจุดไหนบ้าง เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีเยอะมาก ก็แล้วแต่จะแก้ชงสักลายมือเจ้าสัวหรือว่าจะลง หน้าทองนะคะ หรือว่าลงพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยก็มีคำอธิบายนะคะ ท่านเจ้าอาวาสที่วัดนี้ก็คือพระครูปฐมชยาภิวัฒน์ท่านเป็นเจ้าอาวาสหรือว่าพระอาจารย์เต่า ตอนนี้เราไปก่อนเวลาเราก็นั่งรอ เวลาที่เปิดรับบัตรคิวขอขมากรรม ก็คือ 9:30 นเป็นต้นไปนะคะ พอขอขมากรรมเสร็จเราก็จะมาลงพระลักษณ์หน้าทอง จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ จุดละ100 บาทนะคะ นี่เขาก็ทำให้ท่านก็จะถามว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วท่านก็ลงคาถาให้ แต่วันนี้พระอาจารย์เต่าท่านไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปช่วงหลังสงกรานต์ สงกรานต์ที่ผ่านมาลูกศิษย์ลูกหามาเต็มเนืองแน่นมาลงพระลักษณ์หน้าทองคิวยาวเลยค่ะ แต่เขาจะเรียงลำดับคิวอย่างดีนะคะ ท่านก็เลยบอกว่าวันนี้ให้ลูกศิษย์ลงพระลักษณ์หน้าทองให้แทนแล้วกันนะคะ นี่พอลงพระลักษณ์หน้าทองเสร็จก็มาขอพรจากพระลักษณ์ค่ะ ขอได้คนละ1ข้อนะคะ นี่คุณแม่ปุ๊ขออยู่ แล้วก็เดี๋ยวคิวต่อไปเป็นคิวพี่สุขุมนะคะ ที่จะขอ พรจากพระลักษณ์หน้าทองนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ น้องเนนก็คอยอธิบายนะคะ พอลงเสร็จเรียบร้อยเราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ธนบัตรกลับมานะคะ คนละ1ใบ เอามาเป็นขวัญถุงนะคะ จากนั้นก็เราก็เดินชมวัดค่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้หลายจุด ไม่ว่าจะเป็นช้างเอราวัณหรือว่าตรงนี้เป็นวิหารด้านหน้านะคะ ที่ข้างในมีองค์พระศรีวลีองค์ใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ หลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ เขาก็จะมีทางให้เดินลอดโบสถ์ด้วย เดินลอดพระอุโบสถหรือว่าเดินลอดพระราหู แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่จะเดินไปแม่น้ำท่าจีน เพื่อทำพิธีสุดท้ายนำธูปดอกไม้ธูปเทียนที่เราขอขมากรรมเนี่ยมาโยนลงแม่น้ำท่าจีน ระหว่างทางก็มีจุดให้ทำบุญ แล้วก็มีพญานาคสวยๆเป็นรูปปั้นให้เราได้ชื่นชมนะคะ อันนี้มีพ่อแก่ด้วย นะคะ ก็ขอพรท่านได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นวังพญานาคนะคะ ก็ทำไว้ สวยงามทีเดียวแสงสีเสียงไฟ นะคะ สวยงามเข้าไป ในถ้ำของพญานาคเย็นๆจะติดแอร์ด้วย ตรงนี้มาปล่อยปลาคนละ3ตัวนะคะ คนละกี่ตัวก็ได้ตัวละ20 บาทเขาให้ปล่อยในกระชังค่ะ ก็หันหน้าเข้าหากระชัง แล้วก็สวดคาถาก่อนปล่อยนะคะนำบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ มีพี่สุขุมไปปล่อยจุ๊บแจงไปปล่อย ก็นำบุญทุกบุญมาฝากค่ะ